สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารวิทย์ Channel คุณบ้าเกษตรครับตอนนี้กำลังไล่ น้ำอยู่ครับผม ไล่น้ำหรือว่าสายยางครับเราจะปล่อยน้ำทิ้งครับ เอาน้ำเก่าๆออกนะครับ นี่ครับผมน้ำเสียออก มันจะอุดตันสายยางนะครับเดี๋ยว จะเอานี้ออก แล้วก็ ใช้เวลา1 นาทีครับ แล้วก็ปิดไล่น้ำเสีย ของเสียออกครับผมน้ำดำๆออก จะไล่น้ำออกนะครับ ที่มันอุดตัน รู สายน้ำหยดนะครับสายน้ำหยดนี้ก็ประมาณ10 ปีแล้วครับผม แล้วก็ตัดแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อแบบนี้นะครับ เราก็ไล่ปิดใหม่ครับผม ไล่ปิดทุกสาย เลยไป1 นาทีแล้ว นี่ครับน้ำใสแล้ว ถ้าน้ำมันใสเราจะปิดไว้นะครับ เนี่ย เป็นวิธีการเช็คน้ำ นี่เราก็ไล่ปิด มันใสแล้วนะครับ ปิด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  ปิดครับผม ไล่ปิดครับ มันใสแล้วน้ำมันใสแล้ว มากมากโอเค โอเค ท่านผู้ชม พอต้นมันโตก็แบบนี้แล้วครับผม เริ่มออกแล้ว ช่อดอก กำลังบานครับเดี๋ยวไล่นะ ครบนาทีนึงแล้ว เราออกแล้วเราก็ปิด นี่ก็เรียบร้อย มา ต่อไป ทำแบบนี้ให้มันเสร็จทุกสวนนะครับ ช่วงนี้ช่วง ใบกำลังสวยกำลังงาม โอเคครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้ดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับโอ้เพื่อเป็นกำลังใจทำให้เราทำคลิปต่อทำความสะอาดสายยางนะครับผม เป็นยังไงมาชมกันครับ หลังจากปีที่แล้ว เราได้ทำการ ทำความสะอาดสายยางแล้วนะครับ แต่ปีนี้มาครบรอบ1 ปีนะครับผม ที่ มันจะมีตะกอนนะครับ ตะกอนหรือว่าฝุ่นทั้งหลายที่เราไม่ได้กองไว้ แต่ว่าเราปล่อยให้มัน สะสมกัน แล้วก็มันก็อุดตันนะครับผม มันจับกันเป็นตะกอน แล้วก็มันจะทำการอุดตัน รูสายน้ำหยดนะครับ มันก็จะทำความเสียหายครับ น้ำไม่ออก น้ำ ออกแล้วก็สะดุดนะครับ ไม่ดีนะครับผม เราต้องทำความสะอาด ให้ดีๆ นี่คือปัญหาหลักนะครับ ท่านผู้ชม ยังไงมาชมกันนะครับโอเค นี่องุ่นมันก็แตกยอดแตกดอกนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมชมสายยางเส้นนี้นะครับ มาดูกันครับว่ามันจะสกปรกแค่ไหนนะครับ นับถอยหลังก่อน 1 2 3เนี่ยดูครับท่านผู้ชม มีแต่โคลนครับ มันสะสมกันมานานปีแล้วครับผม เป็น1 ปีแล้วครับ หลังจากที่ครบรอบ1 ปีเราจะมาขับ หรือว่ามาขัดสายยางนะครับ การขัดสายยางก็ไม่ยากครับผม ก็ตัดออกเปิดออกก่อน เดี๋ยวมันจะขัดกับรู ตาน้ำนะครับ เราต้องเขย่าแบบนี้ โอ้โห <laughs> ผ่านแล้ว ปลั๊กไม่ดีครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปลั๊กใหม่ ดูครับ ยังไม่ใสนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปลั๊กใหม่ก่อน ปลั๊กนี้ปลั๊กเก่าไม่ดีครับ ดูครับปลั๊กนี้จะแน่นครับ ปลั๊กนี้จะไม่ดีเท่าไหร่ นี้จะดีครับ เดี๋ยวทำการตัดก่อน เดี๋ยวเราเสร็จสวนนี้เราจะไปสวนใหม่ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนปลั๊ก ปลั๊กเก่าจะไม่ดีนะครับ เราจะใช้ปลั๊กใหม่ ปลั๊กคุณภาพนะครับ ต้องมี3 แง่งนะครับ โอเค มา ดูครับท่านผู้ชมครับ1 2 3โอ้โห ฟุ้งกระจาย ต้องได้ตัดครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ ต้องปล่อยให้น้ำมันใสๆนะครับ อีกสักครู่นะครับ ต้องรอครับ เดี๋ยวมันก็ใสละ โอเคใส่แล้วเดี๋ยวจะทำการปิด มาดูเส้นนี้ครับท่านผู้ชมมา 3 2 1 โคตรร้อนเลย วันนี้ไม่มีโคนเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีสายกรองที่ดีนะครับส่วนนี้ แต่ว่าสวนที่แล้วครับไม่ได้เรื่องนะครับ การกรองไม่ดีเท่าไหร่ครับ น้ำก็จะขุ่นนิดหน่อย ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับพูดก็แล้วมันพูดยาก แต่ว่าสักหน่อยก็ใส่ละเดี๋ยวผมจะต่อให้มัน ถึงไอ้ต้นนี้ครับ เราจะได้ต่อประมาณ2-3 ศอกนะครับ มันใส่แล้วอีกสักหน่อย สักครู่โอเคครับผมครับท่านผู้ชมครับดูครับผม <laughs> นี้จะเป็น หมานะครับ หมาป่านะครับหมาจอกจิ้งจอกนะครับกัด ดูครับรอยกัด งานเข้าครับผม โอ้โห เต็มหมดเลยครับ ผมจะเอาในตรงไหนนี้เนี่ย ตรงนี้ดีกว่านะ จะเสียบปลั๊กใหม่ละเอ้ยจะต่อแล้วครับ แถวนี้ใกล้ป่าครับผม สุนัขเยอะแถวนี้ สุนัขชุกชุมครับ โอเคเดี๋ยวผมต่อก่อน การต่อก็ไม่ยากครับผม แบบนี้นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ขยับขยับ ขยับขยับแค่นี้ก็จบแล้วครับ โอ้มันไม่จบเว้ย เปลี่ยนใหม่หมดครับผม มันยังไม่จบนะครับมันแตกนะครับ ปลั๊กแตก ไม่ดีครับผมแตกแล้วปลั๊ก โดนตา แค่นี้ครับจบครับ พอ นี้เป็นสวนองุ่นไวน์นะครับ สายพันธุ์กระบองเน่ครับ หลังจากเราไล่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็กลับถึงเวลากลับบ้าน เราเสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้ นี่แหละครับ สวนก็หลายร่องครับ สวนใหญ่มาก นะครับผม สักหน่อยเขาก็โละแล้วครับปลูกอย่างอื่นในนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ตอนเย็นลมก็เย็นดีครับ เดินทางกลับบ้าน ถ้าหากใครชมคลิปแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ช่องสรวิทย์ Channel ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ